English on Tour ร่วม on tour โดย Isuzu Mu X มาเที่ยวเมืองนี้ก็จะต้องชิมขนมชนิดนี้ค่ะ เวลาอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ การสูดบะหมี่เสียงดังๆ ไม่ถือว่าเป็นเรื่องที่เสียมารยาทคำว่าซด สูดหรือรับประทานอาหารแบบมีเสียงดัง ภาษาอังกฤษคือ slurp slurp แบบนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวนี้น่าจะทำให้ดูนะคะ อร่อยมากๆค่ะ คุณผู้ชมคะเวลาที่คุณผู้ชมรับประทานอาหารแล้วอยากจะบอกว่าอร่อยมากคำว่าอร่อยอีกคำหนึ่งในภาษาอังกฤษก็คือ tasty ส่วนประโยคที่มีความหมายว่าอร่อยมากง่ายๆค่ะ It's tasty. It's tasty. อร่อยมาก สัปดาห์นี้สนุกสุดๆไปเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ Isuzu Mu X และก็ต้องขอขอบคุณสายการบิน Asia Atlantic Airlines ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ